สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ ช่วงนี้โอ้โหซีรีส์แนวปัจจุบันนะคะ ที่เป็นแนวโรแมนติกค่ะ ออกมาติดๆกันเลยนะคะ ก็มีให้ดูหลายๆเรื่องแล้วก็เรื่องนี้นะคะกำลังจะมาค่ะ ท่ามกลางพายุหิมะแห่งความรักนะคะ Amidst a Snowstorm of Love ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ พระเอกนางเอกนั้นก็เป็นดาราวัยรุ่นที่พวกเราชื่นชอบนะคะ น้องลีโออูนั่นเอง แล้วก็น้องจ้าวจินม่ายค่ะสองท่านนี้นะคะ เป็นดาราที่เป็นดาวรุ่งแล้วก็มีทักษะการแสดงที่มีรางวัลการันตีทั้งคู่เลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด 32 ตอนค่ะ แล้วก็จะ on air ให้พวกเราได้ดูนะคะที่แอปพลิเคชัน Tencent Video นะคะสำหรับเพื่อนๆในประเทศไทยรอนะคะ ติดตามชมกันได้ที่ VTV Thailand ค่ะ พระเอกนะคะน้องลีโอรับบทเป็นหลินอี้หยางค่ะ ส่วนนางเอกน้องจ้าวจินม่ายรับบทเป็นอินกัวนะคะ เรื่องนี้นะคะมีการแบบโอ้โหสนับสนุนนะคะ จากเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์นะคะ ชาวบันเทิงของประเทศจีนค่อนข้างเยอะนะ เพราะเขาก็จะบอกกันว่าโครงเรื่องนั้นมีความน่าหลงใหลนะคะ แล้วก็ดาราที่แสดงอยู่ในเรื่องนี้ทุกคนหน้าตาดีนะคะ แล้วก็มีการไปถ่ายทำถึงต่างประเทศกันเลย แล้วก็มีศักยภาพด้วยที่จะแบบกลายมาเป็นซีรีส์แบบม้ามืดที่ได้เรตติ้งสูงๆนะคะ ณ จุดนี้เราต้องรอดูในตอนที่ on air นะคะ <laughs> ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าจะประมาณนี้กันเลยละค่ะสำหรับนะคะไอ้เวลาที่จะ on air เนี่ยก็คือทางด้านของนักข่าวบันเทิงจีนเขาบอกว่ามีการให้คำสัมภาษณ์นะคะของคุณอู่เล่ยนะที่ไปออกงานอีเวนต์นะคะ บอกว่าใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วที่จะ on air เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นต้อนรับแบบช่วงใกล้ๆวาเลนไทน์นี้ไหมนะคะ ก็ต้องรอเนาะพวกเราก็ไม่ได้เห็นว่าจะมีข่าวลงว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็น้องลีโอก็ไม่ได้พูดว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร แต่ว่าก็พูดว่าใกล้แล้วนะคะ ก็พวกเราทุกคนก็รอติดตามและกันตามตารางการออกอากาศนะคะของทางโรงหารเนี่ยแหละของทาง Tencent Video นะคะสำหรับนะคะลีโอนั้นก็เป็นพระเอกนะคะมาหลายๆเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นจีนโบราณแล้วก็เป็นจีนปัจจุบันนะคะ เราก็ได้เห็นฝีมือของน้องเขามาเรื่อยๆ แล้วก็บทที่เรียกได้ว่าปังสุดๆ นั่นก็คือหลิงปู้อีของพวกเรานะคะ จากดาราจากรักลำนำใจนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ บทของชายหนุ่มที่เก่งนะคะบิลเลียดแล้วก็เป็นแชมป์มาก่อน แต่ว่าก็ต้องหยุดเล่นไปเพราะปมในชีวิตนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็กลับมาเล่นได้อีกเมื่อเขาได้พบกับผู้หญิงคนนี้นะคะ นั่นก็คือนางเอกนั่นเองนะคะ ก็คืออินกัวนั่นเองอินกัวค่ะ ซึ่งก็ไปพบกันนะคะที่ต่างประเทศเนาะเรื่องราวมันก็มีนิยายต้นฉบับนะคะ เรื่องนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบแนวแบบแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็ผ่าน ปมปัญหาชีวิตไปด้วยกันก็คือพระเอกนางเอกเติบโตไปด้วยกันแล้วก็พร้อมกับความรักที่ค่อยๆนะคะเติบโตขึ้นมาเหมือนปลูกต้นรักขึ้นมานะคะแล้วก็มีความแข็งแกร่งมาเรื่อยๆเพราะแต่ละคนนะคะสองคนนี้ก็เป็นผู้ที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะคือพระเอกของพวกเรานั้นจะเป็นระดับแบบว่ายอดฝีมือเลยค่ะอัจฉริยะนะคะทางด้านบิลเลียดแล้วก็พระเอกนั้นนะคะเก่งมาก่อนส่วนนางเอกของพวกเรานั้นก็ตามมานะคะก็เป็นรุ่นน้องของพระเอกอีกทีหนึ่งจากนั้นนะคะพวกเขาได้พบกันแล้วก็ต้องผ่านเรื่องราวมากมายแล้วก็จากกันก่อนนะคะจากกันแยกทางกันแล้วจากนั้นก็มาพบกันอีกนะคะก็เรื่องนี้พบกัน ในสนามด้วยนะคะก็ถือว่าดีทีเดียวค่ะเรื่องราวความรักเรื่องนี้เป็นความรักที่สวยงามนะคะจบดีแฮปปี้มากๆเลยนะคะการตีนะคะความหมายของตัวละครเนี่ยน้องลีโออูก็ทำได้ดีมาโดยตลอดนะคะเพราะเราก็จะได้เห็นฝีมือของน้องเขามาในหลายๆเรื่องแล้วนะคะเป็นผู้ที่ มีพรสวรรค์อย่างแท้จริงแล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยตั้งแต่แบบโอ้ยเล็กๆมากอ่ะอายุนิดๆน่ะอายุแบบระดับอนุบาลนะคะก็เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงจีนแล้วแล้วก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะดูแลรูปร่างหน้าตาได้ดีก็คือดูง่ายๆก็คือน้องเขาเป็นคนที่มีความรักในอาชีพนี้แล้วล่ะตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะแล้วก็พยายามทำตัวให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามสุดๆนะคะกับการที่จะพัฒนาทักษะการแสดงค่ะก็ดีนะคะคือการที่เราได้เจอสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่ที่เราเด็กๆเนี่ยมันก็มีความสุขกับการที่ได้ทำงานณจุดที่เราชอบทั้งๆที่วงการบันเทิงเราก็เห็นแล้วเนาะวงการซีรีส์การถ่ายทำนะโดยเฉพาะจีนคอสตูมโบราณต้องมีฟันดาบต้องมีเหาะเหินเดินอากาศนะคะถ้าคนไม่ชอบคนรู้สึกว่ามันลำบากนี่ก็คงจะ bye bye ไปแต่ว่าน้องลีโออูนี่ก็เข้ามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะก็ถือได้ว่ามีความอดทนมากๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะมาที่น้องนางเอกกันบ้างค่ะน้องเจ้าจินไม้นี่ถือได้ว่ามีรางวัลการันตีนะคะแล้วก็ได้รับคือเรียกได้ว่าไงดี ซีรีส์ที่น้องเขาแสดงประสบความสำเร็จนะคะได้รับทั้งเรตติ้งบนโต๊ะป่านอย่างดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้รับคำชมเชยจากหลายๆสถาบันที่ให้รางวัลนะคะในวงการบันเทิงจีนกันเลยทีเดียวสำหรับน้องเจ้าจินไม้นะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาวซึ่งเกือบจะได้รับไปแล้วนะคะสำหรับไอ้ Golden Eagle นะคะก็เสียดายแทนน้องเขาแต่ก็ เรื่องราวแบบนี้มันก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเกิดเป็นครั้งแรกเนาะจากข่าวที่ได้ยินมานะคะปีที่แล้วเนี่ย 2023 Golden Eagle นะคะก็คือมีการแบบว่าแจ้งไปแล้วล่ะว่าเป็นน้องเจ้าจินไม้ได้แล้วก็น้องเจ้าจินไม้มีการเหมือนกับว่าวัดตัวตัดชุดอะไรแบบนี้นะคะแต่แล้วพอวันอีเวนต์นั้นจริงๆเนี่ยก็คือมีการประกาศแล้วนะคะว่าภายในงานเนี่ยจะไม่มีการประกาศรางวัลนะคะ Golden Eagle นี้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆอาจจะบางท่านอาจจะงงว่ารางวัลอะไรอ๋อ ก็อย่างรางวัลนี้คนแรกที่ได้คือคุณหลิวอี้เฟยนะคะ แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆนะคะ ก็อย่างคุณเจ้าลี่อิงก็ได้มาแล้วเนาะแล้วก็น้องดิลบานะคะคุณแหมน้องเลย คุณดิลบานะคะก็ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็ยังมี คุณชงเฉียนนะคะ คุณวิกตอเรียก็ได้มาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ก็รางวัลนี้ละค่ะ ก็ยังมีดาราผู้หญิงไม่กี่ท่านนะคะ ที่ได้รับแล้ว แล้วก็ยังมีตัวเต็งๆอีกมากมาย ซึ่งก็คุณสมบัติก็น่าจะถึงในรางวัลนี้นะคะ เดี๋ยวต้องรอชมว่าในปี 2024 นี้จะมีการประกาศรางวัลนี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ค่ะ เป็นการพบกันครั้งแรกนะคะ ของน้องเจ้าจินไม้กับน้องลีโออูนะคะ ทั้งคู่นั้นในเรื่องนี้ก็คือไปฝึกซ้อมแล้วก็ไปแบบโอ้โหต้องเก่งบิลเลียดเลยนะคะ เพราะว่าทั้งคู่นั้นเล่นเป็นแบบอัจฉริยะทางด้านกีฬานี้ค่ะบิลเลียดนั่นเองนะคะ นอกจากพระเอกนะคะ พระเอกนางเอกที่มีคุณภาพขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีดาราสมทบอีกหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหวังชิงเย่นะคะ ก็มาด้วย แต่ว่าคุณหวังชิงเย่มาเป็นพระรองของเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าพระเอกเบอร์หนึ่งนั้นน้องลีโอเอาไปแล้วนะคะ ซึ่งคุณหวังชิงเย่นั้นนะคะก็คือหล่อมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นขวัญใจนะคะของพี่น้องชาวไทยค่อนข้างเยอะนะคะ จากไอ้เล่ลักวังคุณหนิงใช่ไหมคะก็ดูกันมาแล้วเนาะจังเจ๋อจังเจ๋อนะคะ บทนั้นแหละค่ะคุณหวังชิงเย่มานะคะ ในเรื่องนี้ก็มาเช่นเดียวกัน แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นขจรใช่ไหมคะส่วนนางรองนะคะ ได้น้องติงเสี่ยวอิงค่ะ ก็สวยน่ารักมาก ๆเลยนะคะ มาเป็นนางรองของเรื่องนะคะ ดูหน้าตาซะก่อนนะคะ ตากลมเชียวเป็นสาวน้อยนะคะ หวานแหวว <laughs> ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะของน้องเขาแล้วก็เรียกได้ว่าสั่งสมประสบการณ์การแสดงมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของน้องเขานะคะ ก็เห็นแล้วว่าสวมชุดที่แบบค่อนข้างจะ smart smart นะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีคุณเฉินจิงเคอนะคะ คุณตงจือฟ้าน คุณหวังหลุนเจ๋อก็มาค่ะ แล้วก็คุณไต้ซือนะคะ ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ สวยหล่อกันทั้งนั้นเลย นอกจากจะสวยหล่อแล้วทักษะการแสดงก็ดีนะคะ เรื่องนี้ได้รับความนิยมแน่นอนนะคะ ก็มีการคาดเดากันว่าน่าจะได้เป็นม้ามืดด้วยซ้ำไปทางด้านของเรตติ้งนะคะณจุดนี้ พวกเราก็ต้องรอดูเนาะไม่มีใครกล้าการันตีอ่ะ <laughs> มันก็ต้องรอดูในช่วงที่ออกอากาศนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีดารานะคะ ที่แข็งแกร่งที่เป็นบทสนับสนุนอีกไม่ว่าจะเป็นคุณคงหรันนะคะ ก็อายุมากขึ้นมาหน่อยหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณลี่เจียนอี้ แล้วก็คุณไหหลิงก็มาด้วยสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ส่วนผู้กำกับนะคะ ต้องพูดถึงเขาหน่อยนะคะ ผู้กำกับคือคุณหวงเทียนเหรินนะคะ เป็นผู้กำกับที่มักจะคลุกคลีอยู่กับในแวดวงของซีรีส์ที่เป็นแนววัยรุ่นนะคะ อย่างเรื่อง Just Love ก็เป็นฝีมือของเขานะคะ เมื่อปี 2023 เนาะ ก็ออกมาเรียบร้อย on air ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อปี 2023 นะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วคือได้เคยทำงานคือแบบเห็นลีโออูมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะคะสำหรับคุณหวงเทียนเหรินค่ะก็ถือได้ว่าเหมือนกับกลับมาทำงาน ในครอบครัวเนาะแต่ว่าไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงไม่ใช่ลุงไม่ใช่ป้านะคะเพียงแต่ว่าแบบก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆทำงานด้วยกันมานะคะสำหรับผู้กำกับท่านนี้นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังได้รับความชื่นชมนะคะจากหลายๆท่านในวงการบันเทิงว่าคุณหวงเทียนเหรินนั้นเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบเป็นอย่างมากแล้วก็คุณภาพของงานมักจะอยู่ในระดับสูงนะคะเอาล่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอย่างเดียวที่พวกเราต้องทำก็คืออดทนรอวัน on air นะคะแล้วในช่วงนี้เราก็ดูเรื่องอื่นๆไปก่อนก็เห็นมี on air มาหลายเรื่องเช่นเดียวกันหวานก็ดูอยู่นะคะตอนนี้ดูจีนปัจจุบันอยู่เช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานก็ให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ